เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็น Honda Civic นะครับกับราคาเพียง 23,000 บาทเท่านั้นนะครับ Honda Civic เอาไว้ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ 23,000 บาทนะครับ กระจกไฟฟ้าด้วยแอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดนะครับเบาะหนังสภาพดีเลยทีเดียวครับด้านหลังนะครับ ด้านหน้ามีขาดคนขับนิดหน่อยครับเบาะขาดของคนขับนิดหน่อย ก็ไปหุ้มกันได้ครับหลักพันนะครับ หลักพันต้นๆด้วยไม่แพงครับไปหุ้มกันได้ครับ ราคานี้คุ้มๆครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สุดจะคุ้มเข้าไปอีกนะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี ยางใหม่ครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับความร้อนนิ่งๆครับ นี่ครับรีวิวดูกันรอบๆเรื่อยๆก่อนนะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มีรถสวยๆราคาถูกๆนี้มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับรถใหม่ๆครับ รถสวยๆเลยทีเดียวครับพิกัดดูรถนะครับอยู่ลำปางครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูไปทดลองขับกันได้ครับ เจ้าของบอกว่า อย่าต่อเยอะนะครับอย่าต่อเยอะต่อกันได้นิดหน่อยพอสมเหตุสมผลนะครับ 23,000 บาทนะครับนี่ก็ถูกมากแล้ว ต่อเยอะก็ขอผ่านก่อนนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ อันนี้ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยยังไงก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ